แคมแคมตัวเดียวร้อยหกสิบที่ไหนมีวะไอ้เหี้ยกล่องไม่ตัดไงวะกู เฮ้ยรถมันไปได้เลยไหมเนี่ย เฮ้ยมันสตาร์ทไงวะ เย็ดเค เฮ้ย เอาละวันนี้รีวิวดรีมคุรุตามคำคำขอนะครับผม ก็คันนี้ทำน่าจะลูกเชียร์กับแคมครับแค่นี้ คาร์ดรูดรูดนะครับคาร์ดรูดรูด โอ้ย เดี๋ยวเติมน้ำมันให้มันก่อน เดี๋ยวเรา น้ำมันมันหมดเดี๋ยวซวยเราซวย ไอ้เหี้ยลืมกระเป๋าตังค์ สัส ก็ บิดเมื่อกี้ก็มาดีครับดึงนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับแรงมากสไตล์ลูกเชียร์ เดี๋ยว ลืมกระเป๋าตังค์ ตามมา ไปแต่ตัวไม่มีกระเป๋าบ้าแล้ว ไอ้บอกแข็งไงวะ โอเคครับเดี๋ยวซัดนิดนึง ก็ ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเอาความรู้สึกจริงๆนี่ ผมว่าวิ่งดีกว่าเวฟแดงผมอีกอะ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เพราะว่ามันมันได้เบา มันได้เบากว่าเวลาเวลาบิดไปมันดูมันดูไปไวกว่าเพราะมันเบา เป็นตำรวจบอกว่า เดี๋ยวเราไปจอดดูรอบคันหน่อยนะครับเดี๋ยวให้เลยบ้านคนก่อน เดี๋ยวให้เลยเขตชุมชนนิดนึงนะครับ โอ้โหขาสั้นกันเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อนะทุกคน แต่ก่อนเห็นตัวน้อยๆซื่อๆเดี๋ยวนี้มาปากแดงแล้วโอ้ตายตาย แต่ก่อนเจอตัวน้อยๆ อ่าอ๋อเดี๋ยวโอเคนะครับ เดี๋ยวจอดดูรอบคันก่อนอ่าแล้ว อะไร เดี๋ยวเลยไปหน่อยดีกว่า อ่าไปไหนกัน แม่ไม่ต้องมายิ้มมีพี่พี่มีเมียแล้วน้อง อ่าเดี๋ยวจอดดูหน่อยนะครับ ก็คันนี้ลูกเชียร์แคมแต่งนะครับธรรมดาบ้านๆ อุ้ย กล่องไฟอันนี้ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่ากล่องเดิมหรือเปล่า ฟังจากเสียงมีได้ยินเสียงแคมไหมแคมไหมครับ ก็เบิ้ลติดคาบูแดดนะครับเบิ้ลนี่ติดมือนะครับดูมือนะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะมีคนอยากเห็นเดี๋ยวให้ดูครับ ก็ เจ้าของรถขี่ไม่ล้างครับประมาณนี้ ล้อโลน้ำเงินนะครับ ท่อเป็นท่อเวฟร้อยแหละ แต่คอทำใหม่ ไปตูดแตกด้วยเออเบาะบาย บายปลอมด้วยเปลี่ยนผ้า เออมีการเออ บังโซ่ อ่ะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมาลองดูดีกว่า ว่าขี่แล้วเป็นไง ดูจากดูจากเอ่อสิ่งรอบๆเอานะครับว่ามันเป็นยังไงไม่ต้อง ความเร็วมันไม่ขึ้นก็ไม่ต้องอะไรมากมาย พาดรูดนิดหน่อยนะครับ โอ้ยพอแล้วแม่งพักเท้าแม่งสั่นสุดยอดเลยอะ พักเท้าโคตรสั่นเลยอะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยว ใครอยากรู้อะไรเดี๋ยวเอาเฟซเจ้าของรถทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเหมือนเดิม ใครอยากรู้ว่าทำอะไรใครสาวกคลาสสิกสาวกดรีมก็ไปถามกันได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ